เรียบร้อย เสร็จพร้อมใช้งานครับ มืดไวนะครับวันนี้ ยังไม่6 โมงแต่ครึ้มแล้วนะ ใกล้6 โมงแล้วครับ 17:05 น.เตรียมส่งงานรถ vios ครับ เปิดแอร์ครับ โอเคพัดลมทำงาน ปิดแอร์ครับ วัดแรงดันน้ำยามีนะฮะ พัดลมไฟฟ้าทำงาน ชุดมูเล่คอมมีเสียงดัง เดี๋ยวถอดออกมา เช็คคอมกันก่อนนะครับว่าคอมยังมีกำลังอัดกำลังดูดไหมนะฮะ คอคอมสึกหรอมากไหมนะฮะ ดำเนินการเลยครับ รถผ่านการใช้งานมา 270,624 กิโลเมตรนะครับ 11:40 น.
สภาพชุดคลัตช์นะคะ หลังจากถอดคอมออกมานะคะ เราเพิ่งถอดแผ่นหน้าออกมานะคะ เนี่ยค่ะ กลิ่นนี่เหม็นไหม้แรงเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองถอดดูนะคะ ไม่รู้ว่าลูกปืนจะติดตรงแกนตรงกลางไหมนะคะ
คิดคนละ
สภาพคอยคลัตช์นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกปืนนะคะ ยางตรงข้างหน้าไม่เห็นแล้วนะคะ ก็ หลุดออกไปหมดแล้วเห็นลูกปืนด้านในเลยนะคะ มีคราบตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างความสะอาดคอมแล้วเดี๋ยวเช็ครั่วดูนะคะ
ชุด หน้าคลัตช์นะฮะ ชุดหน้าคลัตช์ คอหลวมนะฮะคอหลวม นะคอหลวมชัดเจน เดี๋ยวต้องส่งลงกลึงนะฮะ หน้าคลัตช์เดิมไหม้ไปแล้วนะฮะไหม้ นะฮะไหม้ไปแล้ว ไหม้แล้วก็ลูกปืน ไหม้นะฮะลูกปืนไหม้ชัดเจน ลูกปืนไหม้ชัดเจนครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่นะตัวนี้ใช้อะไรมาตรฐาน นะฮะมาตรฐานของเดนโซ่ นะครับ ยะของปกติมันต้องเป็นหน้าแผ่นเล็กแบบนี้เนาะแต่ของอ้ายมันเป็นหน้ายางที่ช่างบอกว่า เห็นหรอมันยื่น เห็นหรอหน้ามันยื่นมันไม่ใช่มาตรฐานของเปิ้ล เนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐานของเปิ้ล โอเค ครับผม ตามนี้ครับ ก็คอหลวมชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวต้องฝังปลอกคอคอมครับ รถ Vios ครับ นะ Vios ถอด ไส้กรองน้ำยาแอร์ครับ
Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this.
แล้วก็สั่งนำเข้ามาเพราะว่า
เช็ครั่วแผงแอร์ของรถ
จะพูดยังไงดีถามว่า
Toyota Vios นะคะ
หนึ่งนะฮะ
ก่อนล้างระบบนะคะ ล้างสะอาดภายนอกนะคะแล้วเราเช็ครั่วนะคะ
อะไรบางตัวบ้านเราเนี่ย ภาษีในการผลิตของบ้านเรามันสูง
โอเคนะคะ ไม่มีคราบรั่วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปล้าง
แล้วซื้อผ่านนิสสัน
ระบบภายในนะคะ
เข้าใจนะ พอซื้อผ่านนิสสันเนี่ย คอมแอร์ใหม่รถ Vios 2007 นะครับ ทำไมเราต้องเปลี่ยนคอมแอร์ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า ถ้าเราดูแลระบบแอร์ดีๆเราไม่จำเป็น เราไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนคอมแอร์แบบนี้นะฮะ คอมแอร์ของเดิมนะครับเจอปัญหาหน้าคลัตช์ไหม้ นะหน้าคลัตช์ไหม้แบบนี้เลยนะไหม้แบบนี้ ไหม้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ลูกปืนพอหน้าคลัตช์มันไหม้เนาะไหม้เพราะว่าลูกปืนมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้ลูกปืนมันร้อนเนาะ วางลงไปอย่างเงี้ย ลูกปืนข้างในร้อนจระบีก็ละลาย แผ่นหน้าก็ ละลายนะฮะเพราะความร้อนนะครับก็ ทำให้เกิดความเสียหาย ยางด้านหน้าก็เริ่มปริแตกแล้วนะฮะเห็นไหม นะครับแล้วเจอปัญหาอีก รั่วนะคอมรั่ว อีกนะฮะคอมรั่ว แล้วก็ประเกนเช็คประเกนข้างบนก็รั่ว ประเกนข้างบนก็รั่ว นะฮะสรุปว่าเป็นสาเหตุ ทำให้เราต้องตัดสินใจเปลี่ยนคอม นะฮะเพราะเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะฮะก็หลักพันเปลี่ยนคอมเพิ่มก็เป็นหลักพัน นะฮะ แล้วต้องฝังปลอกอีกนะเพราะคอคอมมันหลวมด้วยนะคอคอมหลวมด้วย นะทำให้หน้าคลัตช์มันไหม้ ก็สรุปเป็นที่มาของต้องเปลี่ยนคอมแอร์ ลูกใหม่เลยนะครับเปลี่ยนคอมแอร์ลูกใหม่เลย แต่การเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่เนี่ยสิ่งที่สำคัญของ งานซ่อมคือการล้างระบบ ฉะนั้นคือเราต้องล้างระบบในท่อน้ำยาแอร์ทุกเส้นให้สะอาด นะครับ ล้างระบบให้สะอาดก่อนแล้วก็ภายในแผงแอร์ก็ต้องล้างให้สะอาด ตู้แอร์วันนี้เราไม่ยกหน้าปัดนะฮะเราก็ใช้วิธี ล้าง นะฮะล้างไล่น้ำมันเก่าออกมานะล้างออกมาให้สะอาดที่สุดนะอันนี้คือสีน้ำมัน ที่เริ่มออกมาจนใสนะฮะ จนใส สะอาดเรียบร้อย นะแล้วก็จะได้เปลี่ยน O-ring นะเปลี่ยน O-ring ดำๆเนี่ย O-ring ตัวเนี้ยทุกข้อต่อเลย นะเปลี่ยน expansion valve อีกนะ expansion valve อีก อันนี้ก็เลือกใช้อะไรมาตรฐานของ Denso ให้นะฮะ O-ring เปลี่ยนทุกข้อต่อแอร์นะครับเปลี่ยนทุกข้อต่อแอร์ เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือประกอบแล้วนะครับ เป็นชุดอะไหล่และงานซ่อมที่เราจัดให้กับรถ Vios ปี 2007 คันนี้นะครับ ถอดล้างระบบให้จนสะอาด ประกอบแผงแอร์ก็ใส่ หน้าหม้อน้ำให้ก่อนนะจะได้เอาฝุ่นที่อุดตันมานานออก รถ Vios นะครับหลังเปลี่ยนคอมแอร์ ล้างระบบโดยไม่ถอดตู้แอร์นะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ ใช้สายพานเดิมนะครับคันนี้ ถอดแผงออกมาล้างระบบเปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์เปลี่ยน expansion valve ล้างระบบในท่อน้ำยาแอร์ทุกเส้นนะฮะ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงานครับ แอร์ตัดพัดลมหยุด คอมทำงานนะครับ เติมน้ำยาแอร์ของเคลียร์นะครับน้ำยาแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น เต็มสเปคนะ แอร์ตัดที่ 4.9 องศานะครับ เร่งเครื่องครับ อุณหภูมิเย็นนี้นะอยู่ที่ประมาณ 30 31 นะฮะ เร่งเครื่องความร้อนระบบแอร์ไม่สูง นะตอนนี้ยังจะพยายามเช็ค speed 2 อยู่นะฮะ ครับ เอาครับเดี๋ยวดู speed 2ทำไหมฮะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ลุ้น อีกนิดเดียวครับ โอเคครับ speed 2สั่งงาน ระบบทำงานปกตินะครับ test กันก่อน เช็คความเย็นภายในรถนะครับ เข้ามาในรถก็ประมาณ 30 องศา เดินเบาแอร์เย็นได้ 5.1 นะฮะพัดลม speed 3 เร่งความเย็นที่สุดเลยนะฮะ แอร์ตัดประมาณที่ 4 องศานะครับเมื่อกี้ ตอนนี้เดินเบาอยู่ที่ 5.1 นะครับ 5.1 5.2 ครับ เตรียมส่งงานนะครับ 5:57 น.เมฆ ปิดดวงอาทิตย์ตอนเย็นนะฮะก็เลยมืดไวนิดนึงวันนี้ รถเข้าเปลี่ยนคอมแอร์ตอนเลขไมล์ 270,624 กิโลเมตรนะครับ รอบเดินเบาแอร์เย็นปกติทุกอย่างครับ ความเย็นลงมาที่ 4.5 องศานะครับในลดลงมาที่ 28 แล้วนะฮะ แอร์ตัดขึ้นมาที่ 5.4 ครับปกติทุกอย่างครับ จัดการฉีดล้างด้านหน้าให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำดำๆออกมาเพียบเลย นะครับ เรียบร้อยฮะ โอเคนะเรียบร้อย เก็บเลย เรียบร้อยทุกอย่างครับ ยังมีกลิ่นเก่าๆอยู่เนาะกลิ่นที่มันไม่ไหม้นะ มันยังฟุ้งอยู่แถวในห้องเครื่อง ล้างท่อให้สะอาดทุกเส้นนะฮะเปลี่ยนวาล์วเรียบร้อยนะครับใช้วาล์วอะไรมาตรฐานเดนโซ่ด้วยฉีดน้ำยาแม่นยำเสียงการทำงานเงียบ นะครับ เสียงเงียบนะครับเครื่องยนต์ทำงานปกติ คือเสียงมันสงบขึ้น ขนาดแอร์ทำงานนะฮะ ถ้าอันเก่าเขาจะรู้สึกความผิดปกติแล้วนะ ถึงก่อนที่มันจะเสียเนาะก่อนที่คอมลูกปืนมันจะไหม้เขาก็ตึงรู้ว่าเครื่องมันตึงเวลาเปิดแอร์มันบ่ามันนิ่ง นะมันจะดูก้าวร้าวก้าวร้าวนิดๆแล้วพัดลม speed 2อาจจะทำงานถี่วู โดยแบบว่าเพราะว่าบะมีเหตุผลอ่ะ มันวูดเนี่ยถ้าถามว่าตะกี้นี่ต้องพยายามเร่งนะพยายามเร่งเค้นมันก่อนมันถึงจะยอมนะ โอเคเนี่ยเครื่องยนต์ แอร์ตัดต่อทำงานเงียบบัดชุดกำลังอ่ะถ้าเขาเช็คระบบแอร์ดีๆมันก็บัดชุดกำลังรถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้น อ่ะลองใช้ดูครับ
เนาะ
ครับ เรียบร้อยเสร็จพร้อมใช้งานครับ นี่ครับ แกงรวมหรือแกงโฮะ นี่ นะโอ้โหน่ากินมากเลย น่ากินมากครับ รสชาติแบบเมืองเมือง ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เจ้าของรถ Vios คันเมื่อวานนะฮะที่มาเปลี่ยนคอมแอร์ เอาแกงโฮะหรือแกงรวมมาฝาก ถ้าใครดู ปริศนาฟ้าแลบ ตอนที่ คุณโรเบิร์ตสายควัน คุณปัญญาถามคุณโรเบิร์ตว่าแกงโฮะ มีน้ำไหม ซดน้ำได้ไหมนะฮะ คุณโรเบิร์ตบอกว่าซดได้จริงๆแกงโฮะมันจะเป็นแกงแห้งๆแบบนี้นะฮะนี่ แกงแห้งๆนะครับแกงแห้งๆ พอเห็นแกงโฮะแล้วดูปริศนาฟ้าแลบแล้วนึกถึง ตลกชื่อดังนะฮะคุณโรเบิร์ตสายควัน นะพี่โรเบิร์ตสายควัน นะครับ ก็วันนี้ แกงโฮะแบบเมืองๆครับอร่อยมากครับอร่อยมาก นะฮะ เยี่ยมครับ